สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่สาม นะครับ ของเกม Sinister Edge บน iOS ครับ เกมที่มี jump scare ทำให้เราตกใจเกือบทั้งเกมครับ เรื่องราวของที่เราจะต้องไปค้นคว้าไปค้นหา เรื่องราวลึกลับในคฤหาสน์ในบ้านหลังนี้ครับ ก่อนที่จะเริ่มเกมนี้ฝาก Subscribe ฝากแนะนำช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยนะครับ เรามาผจญภัยไปด้วยกันกันเลยครับ เอาละอืมจำไม่ได้แล้ว ว่าเราต้องไปห้องไหน เรา อืม เพลงมาแล้วครับ ล็อก อย่านะ ออกไปเดินเล่นนอกบ้านได้ไหม ออกไม่ได้แล้ว เราโดนขังอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้แล้ว ครับ เราไปที่ห้องนี้กัน เกมนี้ดีอย่างครับ ไม่ต้องหาของมาก ถ้าเข้าได้เขาจะเปิดให้เราเข้าเลยอืม คืออะไร ทำอะไรได้ไหม แสดงว่าเรายังไม่มีของ ครับ อืม โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ โผล่ไปก็จะมีอะไรโผล่มาสิจ๊ะอือฮึ เรายังไม่มีไขควงถ้าจำไม่ผิดใช่ ล็อก ในห้องนั้นจะมีอะไร โอ้ย ลุงหนูเอียงตามเกมทำไมเนี่ย เข้าได้ไหมอะ ต้องเข้าได้สิ ดูเพลง โอเค เดี๋ยว จะเข้ายังไง แล้วลุงหนูจะเอียงตามเกมทำไมเนี่ย ไม่มีอะไร ฉะนั้นเราต้องไปหาที่อื่นเลยสิ ออกไปไหม มีอะไรไหม ไม่มี ต้องไปหาของแล้ว อย่านะ ตรงนี้เปิดได้ยัง ยัง ห้องน้ำไม่เข้าละ หรือว่าเดี๋ยวเราต้องลองเข้าดู ยังไม่มีกุญแจ เข้าอีกรอบไหมครับห้องน้ำ เข้าอีกรอบก็ได้ เพราะยังไม่หาของไม่เจอ อย่านะ อย่านะ แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ หลอนมากเลย อะไรนะ น้ำเดือดพุดๆ หันมาเจออะไรไหมอ่ะ นี่เจอไขควงแล้ว เจอไขควงแล้วเดี๋ยวก็เจอ jump scare หันมาเจอแน่เลย เจอไหม ห่างๆก่อนดีกว่า โอ้บะ อืมดะ ลุย โอ้ย นี่กี่โมงแล้วเนี่ย ห้าโมงครึ่งแล้วครับ รู้สึกฝน ข้างนอกบ้านลุงหนูจะตกจริงครับ เข้ากับบรรยากาศเกมเลย เฮ้ย เมื่อกี้เรามาทางนี้เปล่า หรือว่าอีกห้องหนึ่งไม่ใช่สิ เฮ้ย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  นี่เมื่อกี้เรามาจากทางนี้ เอาละ เอาไขควง ไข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  อ่ะ ต้องขยับ iPad อีกแล้ว โอ้ย ได้แล้ว เออ เออ จะเจออะไรแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย เข้าได้ไหม ยังล็อกอยู่ ประตูนี้เปิดแล้ว Where the times cry out to you, where the silent observe wait, where the shy will never sleep. อะไร ได้ดาวแล้ว มีอะไรอีกไหมในห้องนี้ เราจะได้ไม่เสียเวลาต้องมาอีก อืม น่ากลัวจริงๆเลยเนาะ ไปแล้วครับ โอ้ ก็ อืม อะไรเนี่ย อืม เข้าได้แล้ว อืม เท่านี้ก่อนไปครับสำหรับ อี พี นี้ครับ หัวใจจะวาย ก็ <laughs> เสียงน้องหมาข้างนอกบ้านลุงหนูเห่าครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมาจนจบคลิปนี้ครับ แล้วก็ติดตามทุกคลิปของลุงหนูเลยครับ มีอะไรก็แนะนำคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ